าธิตการวางสมาร์ทโฟนกันหน่อยดีกว่า อีกทีครับ เปิดขึ้นมาแฟบแต่อย่างนี้ปุ๊บแล้วก็หยิบสมาร์ทโฟน อ่ะ สวัสดีครับ วันนี้พบกันอีกแล้วกับเพจ Hello Mobile นะครับ วันนี้แอดมินโนตมีอุปกรณ์ใหม่มานำเสนอนะครับ เรียกว่าใหม่ไหมก็ไม่น่าใหม่ทำมา สาม คลิปแล้วนะครับ <laughs> นี่เป็นที่วางสมาร์ทโฟนนะครับ หรือชื่อที่เขาเขียนติดหน้ากล่องมาชื่อว่า Flipping Phone Stand นะครับ หน้าตาของตัวสินค้าเขาก็จะเป็นทรงนี้ เป็นแบบนี้นะครับ คุณสมบัติของเขาก็ตามชื่อครับ เอามาไว้วางมือถือนะครับ แต่นั้นมาดูตัวสินค้าในกล่องเลยครับว่าสินค้าในกล่องเขาเป็นยังไงนะครับท่าแล้วให้ดูแล้วเมื่อกี้ขนาดเล็กพกพาสะดวกนะครับ วิธีการใช้งานนะเพียงเปิดเจ้านี้ขึ้นครับ ดูเป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะ แค่เปิดเท่านั้นนะก็พร้อมใช้งานแล้ว สามารถปรับ สูงต่ำได้อ่า แต่เท่านั้นไม่พอนะ ยังปรับ ระยะยืดหดได้แข็งแรงไม่ต้องกลัวว่ามันจะรับน้ำหนักเครื่องไม่ไหวนะฮะ แต่การยืดปรับระยะนี่อาจจะต้องใช้แรงนิดนึงนะครับอ่า พอเราไม่ใช้แล้วก็สามารถพับเก็บได้ง่ายๆครับ เรียกว่า จี จี Easy นะ มาสาธิตการวางสมาร์ทโฟนกันหน่อยดีกว่า อีกทีครับ เปิดขึ้นมาแฟบ แต่อย่างนี้ปุ๊บแล้วก็หยิบสมาร์ทโฟน เราจะได้ใช้ตอนไหนเนี่ยนั่งทำงานครับ ไปทานอาหารนะฮะ แล้วจำเป็นจะต้องแบบเล่นสมาร์ทโฟนหรือว่าดูมือถือไปด้วย เราไม่สะดวกที่จะใช้มือตลอดเวลา เราก็ใช้เจ้าเนี่ย อ่าวางช่วยได้ครับ ได้ทั้งแนวตั้งและก็ แนวนอนครับอ่า iPad ก็วางได้ แท็บเล็ตก็วางได้ สมาร์ทโฟนทั่วไปก็วางได้นะครับ เสนอราคาที่ เก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นนะครับสำหรับท่านที่สนใจสามารถติดต่อได้ที่ Hello Mobile นะครับ มีช่องทางการสั่งซื้อทั้ง Shopee Lazada ครับแล้วก็มีทางทางเพจด้วยนะครับ สามารถติดต่อได้ทั้งหมดเลย เดี๋ยวลิงก์สั่งซื้อจะทิ้งไว้ให้บนวิดีโอนี้นะครับสำหรับท่านที่สนใจนะ จัดได้เลย เก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นครับอู้อู้มีสองสีนะ สีดำแล้วก็มีสีขาว มีสองสีให้เลือกสำหรับท่านที่สนใจห้ามพลาดครับ